สวัสดีครับวันนี้จะมาสอนเขียนใบ KY สำหรับแนบ Daily Work Permit นะครับหรือว่าแนบ Work Permit ประจำวันนะครับอ่ะมาลุยกันเลยนะ อันแรกก็ สมมติว่างานนี้เราจะแนบ Work Permit ผมสมมติว่า Work Permit เราวันนี้เราจะเปิดงานเชื่อมประกอบโครงสร้างเหล็ก นะครับนะโดยใช้บันไดขึ้นเครื่องเชื่อมประกอบโครงสร้างเหล็ก นะ ก็วันที่ปฏิบัติงานก็วันนี้เลยนะครับที่สี่ เดือนสิบเอ็ดพศสองพันยี่สิบสาม ท่านเขียนมือเอาก็ได้นะครับหรือจะพิมพ์เอาก็ได้แล้วแต่หน่วยงานผู้ควบคุมผมสมมุติว่าเป็นหน่วยงาน maintenance หน่วยงานเจ้าของพื้นที่ผมสมมุติว่าเป็นหน่วยงานของ warehouse แล้วกันเนาะ อ่ะทีนี้มาดูยกที่หนึ่ง นะครับเขาบอกว่าให้ค้นหาอันตรายพร้อมสาเหตุ นี้งานของเราคืองานใช้บันไดตัว A ขึ้นไปเพื่อจะเชื่อมประกอบโครงสร้าง นะครับของอาคารนะ โดยมีการใช้บันไดนะครับ ยกที่หนึ่งเนี่ยค้นหาอันตรายพร้อมสาเหตุเนี่ยผมแนะนำว่าให้หาได้ให้มากที่สุด เขามีมาให้เรากี่ข้อครับหกข้อ ผมแนะนำว่าเราเขียนมาให้หมดเลยทั้งหกข้อ นะครับ หรือใครอยากจะเขียนแปดเจ็ดแปดเก้าก็ต่อบรรทัดลงไปได้นะแล้วแต่ ครับ อ่ะผม ใส่ไปว่าค้นหาอันตรายพร้อมสาเหตุเนาะก็บาดเจ็บ เพราะ ตกจากบันได ตัว A ใช้บันไดตัว A เนาะ มีอะไรมีงานเชื่อม เจ็บตา เพราะแสงจากงานเชื่อม เจ็บมือ เพราะ สะเก็ดงานเชื่อม สัมผัส หายใจติดขัด เพราะฝุ่นจากงานเชื่อม อ่าไม่ใช่ฝุ่นปูมเฉพาะปูม ปูม จากงานเชื่อม หายได้เยอะที่สุดนะครับ บางทีเชื่อมเชื่อมแล้วอาจจะมีเจียด้วยเนาะเจียก็อะไรครับ หูหนวกหูอื้อ หูอื้อชั่วคราวเพราะงานเจียเสียงดังเนาะ เพราะเสียงดัง เสียงดังจากงานเจีย อันนี้เราหาอันตรายเกี่ยวกับงานมาทั้งหมดเลยนะครับมาทั้งหมดเลย แล้วก็อะไรอ่ะ นี่ก็มือเจ็บก็ได้ เท้าเจ็บก็ได้ เพราะ ชิ้นงานหล่นทับเท้า อันนี้คือยกที่หนึ่งนะครับค้นหาอันตรายพร้อมสาเหตุนะหามาให้ได้เยอะที่สุดคำแนะนำผมก็คือหามาให้หมดเลยหกข้อตามแบบฟอร์มที่เขาให้มานะครับ ยกที่สองยกที่สองแล้วนะ ยกที่สอง เลือกอันตรายที่สำคัญที่สุด Key point อยู่ที่สำคัญที่สุดนะครับนะคำแนะนำของผมคือ อันนี้คือเวอร์ชันเขียนอย่างง่ายๆนะครับให้เราเลือกมาข้อข้อเดียว ถ้าจะเป็นเลือกมาสองข้อสามข้ออันนั้นจะ advance ขึ้นไปอีกนะยังยังไม่สอนในที่นี้นะครับอันนี้คือเวอร์ชันให้เขียนง่ายๆก่อนนะครับแต่ว่าถ้านางถ้าหน้างานของเราเนี่ย มันมี มันมีความเสี่ยง ที่มันเป็นความเสี่ยงที่สำคัญ ตั้งแต่สองสามงานสองความสองสามความเสี่ยงขึ้นไปเนี่ยเราก็ต้องเราก็ต้องใส่นะครับเราก็ต้องใส่เช่นเช่นอะไรอ่ะ เอ่อใช้รถกระเช้ายกคนขึ้นไปตัดต่อระบบไฟฟ้า บนเสาไฟฟ้าแรงสูงอะไรประมาณนี้คือมีสองความเสี่ยงแล้วใช่ไหมมีบนที่สูงแล้วก็มีมีรถกระเช้าเอ่อมีไฟฟ้าก็ดีมีงานบนที่สูงแล้วก็มีงานเกี่ยวกับไฟฟ้าที่เกินสี่ร้อยโวลต์ขึ้นไปเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นงานความเสี่ยงสูงสองอย่างนะแต่อันนี้เป็นเวอร์ชั่นง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นยกที่สองเขาบอกว่า ให้เลือกอันตรายที่สำคัญที่สุด Key point คืออันตรายที่สำคัญที่สุดนะ ไอ้ยกที่หนึ่งเนี่ย นะครับเราคิดว่าอันไหนสำคัญที่สุดครับ เนี่ยหกข้อที่เราประเมินมาเนี่ย อันไหนสำคัญที่สุดอันไหนมันที่มันน่าจะเป็นอันตรายที่ซีเรียสที่สุด ผมคิดว่า บาดเจ็บ เพราะตกจากบันไดตัว เอ ใช่ไหมครับเป็นที่สูงเนาะเป็นที่สูงตกจากบันไดตัว เอ เนี่ยก็อาจจะทำให้พิการหรือเสียชีวิตได้เพราะฉะนั้นผมก็เลือกอันตรายข้อที่หนึ่ง นะครับ ถ้าท่านเขียนเอา ถ้าท่านเขียนเอ่อ ถ้าท่านเขียนมือท่านก็ติ๊กเป็นติ๊กถูกไปนะครับ ติ๊กเครื่องหมายถูกไปในผม เออผมพิมพ์เอา อ่ะ ยกที่สองเราเลือกอันตรายที่สำคัญที่สุดคือบาดเจ็บเพราะตกจากบันไดตัว A ผมเลือกข้อนี้นะ บาดเจ็บเพราะตกจากบันไดตัว A เพราะฉะนั้น ยกที่สามเนี่ย กำหนดมาตรการแก้ไขป้องกัน หลายๆท่านจะสับสนตรงนี้นะครับ หลายๆท่านไปกำหนดมาตรการแก้ไขป้องกันเนี่ย ไปแก้ไขป้องกันไอ้หกข้อนี้ทั้งหมดเลย ไม่ใช่นะครับ ไม่ถูก กำหนดมาตรการแก้ไขป้องกันในยกที่สามเนี่ยนะครับให้เรากำหนดมาตรการแก้ไขป้องกัน ในข้อที่สองที่เราเลือกอันตรายที่สำคัญที่สุดมานั่นก็คือเราเลือกบาดเจ็บเพราะตกจากบันไดตัว A เพราะฉะนั้นยกที่สามเนี่ยเราจะกำหนดมาตรการแก้ไขป้องกันเฉพาะความเสี่ยง จากการตกจากบันไดตัว A เท่านั้น นะครับ อันนี้คือหลักการนะครับอันนี้คือหลักการนะ ถ้าสมมุติว่าเราเลือก เท้าเจ็บเพราะชิ้นงานหล่นทับเท้า ยกที่สามเนี่ย เราจะมาป้องกันเฉพาะเท้าเจ็บเพราะชิ้นงานหล่นทับเท้านะ เนาะอย่างนี้เนาะพอเข้าใจเนาะเพราะฉะนั้นยกที่สามเนี่ย กำหนดมาตรการแก้ไขป้องกันอันตรายข้อหนึ่ง ที่เราเลือกมานั่นก็คือกำหนดมาตรการแก้ไขป้องกันการบาดเจ็บเพราะตกจากบันไดตัว A เท่านั้น เท่านั้นนะครับเพราะเราเลือกข้อหนึ่งมาเราก็ต้องป้องกันแก้ไขป้องกันแค่ข้อหนึ่งเท่านั้น นะ อ่ะโอเค ทีนี้ผมป้องกันยังไงตกจากบันไดตัว A ผมก็ ป้องกันผมแนะนำให้เขียนให้ครบทั้งหกข้อเลยนะครับ ผมแนะนำให้เขียนให้ครบทั้งหกข้อเลยมันจะดูว่าเรามีการประเมินที่ที่ครอบคลุมนะครับหนึ่งก็ ตรวจสอบบันไดก่อนใช้งาน สองห้ามขึ้น บันได ขั้นบนสุด สาม มีคน ช่วยจับ บันได ตลอดเวลาหรือ ผูกมัด ให้ มั่นคง แทง สี่ ห้าม ห้ามขึ้นบันได ห้ามขึ้นบันได เกิน สามขั้น นับ จากชั้นบน สุดลงมา นั่นหมายความว่าเราใช้ได้แค่ขั้นที่สี่นะครับเราเว้นไว้สามขั้น ข้อที่ห้า หากขึ้น บันไดสูงเกินสองเมตร ให้ใช้เข็มขัด นิรภัยเกาะเกี่ยว จุด มั่นคง แข็งแรง อาจไม่พอ ผมลดตัวเลขนิดนึง อ่าโอเคข้อที่หก ข้อที่หกอะไรอีก ห้ามนำ บันไดชำรุด มาใช้ เห็นไหม มันจะเขียนได้เต็มเลยนะครับมันจะเขียนได้เต็มเลยถามว่าไอ้คำเหล่านี้ wording พวกนี้ผมเอามาจากไหน ผมเอามาจากคู่มือความปลอดภัยของอาจิโนโมโต้พระประแดงนั่นแหละเอามาจาก เจ เอส เอ บ้างเอามาจาก ระเบียบข้อกำหนดความปลอดภัยอื่นๆบ้าง นะครับ อ่ะยกที่สามเห็นไหมครับจะเห็นว่ายกที่สามเนี่ยกำหนดมาตรการแก้ไขป้องกันเนี่ยผมกำหนดมาตรการแก้ไขป้องกันเฉพาะการบาดเจ็บเพราะตกจากบันไดตัว A นะผมจะไม่ได้มาป้องกันอะไรพวกนี้เลยนะ ไหมไม่เกี่ยวนะเพราะว่าผมเลือกมาข้อเดียว ผมเลือกข้อหนึ่งมาข้อเดียวเพราะฉะนั้นผมจะป้องกันเฉพาะข้อหนึ่ง นะครับอ่า ทีนี้ไปดูยกที่สี่ ยกที่สี่เลือกมาตรการป้องกันอุบัติเหตุ ที่ดีที่สุด เลือกมาตรการป้องกันอุบัติเหตุที่ดีที่สุดนะครับ เราผมแนะนำว่าให้เราเลือกมา สามข้อ เลือกจากยกที่สามเนี่ยนะ เลือกมาสามข้อ นะครับทำไมให้เลือกมาสามข้อเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งนะครับ เอ่อเอาที่เอาที่เราคิดว่าดีที่สุดนะนะสามข้อนะครับ ท่านจะเลือกข้อไหนบ้างผมเลือกข้อสามนะข้อหนึ่ง ข้อสามข้อหนึ่งผมติ๊กไว้ก่อนนะครับผมเลือกข้อสาม ข้อหนึ่ง ผมเลือกข้อห้า ข้อหนึ่ง ผมเลือกข้อหนึ่งอ่ะ ข้อหนึ่ง เพราะฉะนั้น สามข้อที่ผมคิดว่าดีที่สุดก็คือข้อหนึ่ง ข้อสาม ข้อห้า เดี๋ยวผมจะไฮไลท์ตรงนี้ไว้นิดนึงนะครับ ตรวจ ตรวจจับ ข้อห้า ตรวจจับเข็ม โอเคเดี๋ยวจะบอกว่าไอ้ที่ไฮไลท์ไว้เนี่ยคืออะไร อ่ะ ยกที่สี่เลือกมาตรการป้องกันที่ดีที่สุดคำแนะนำของผมก็คือเลือกมาสามข้อ นะครับเลือกมาสามข้อผมเลือกข้อหนึ่งตรวจสอบบันไดก่อนใช้งาน เลือกข้อสามมีคนช่วยจับบันไดตลอดเวลาหรือผูกมัดให้มั่นคงแข็งแรง เลือกข้อห้าหากขึ้นบันไดสูงเกินสองเมตรให้ใช้เข็มขัดนิรภัยเกาะเกี่ยวจุดมั่นคงแข็งแรงนี่คือ มาตรการป้องกันอุบัติเหตุที่ดีที่สุดที่ผมเลือกมาสามข้อ นะครับ ทีนี้ อยู่ตรงนี้ครับ KY Keyword KY Keyword ให้ระบุประโยคการย้ำเตือนอันตรายก่อนเริ่มปฏิบัติงาน KY Keyword นะครับไอ้ที่ผมไฮไลท์เห็นไว้เห็นไหมครับ ตรวจจับเข็ม อันนี้แหละที่ผมจะทำเอามาทำเป็น KY Keyword ตรวจจับเข็มนะครับผมก็มาลงตรงนี้เลย ถามว่าเอาคำอื่นได้ไหม ก็ได้นะท่านจะเอา บันได คน เข็มก็ได้หรือท่านจะเอา ตรวจสอบ จับ สองเมตรก็ได้นะครับ แล้วแต่แต่อย่าให้มันยาวเกินไปนะถ้ามันยาวเกินไปมันจะดูไม่สละสลวยแล้วเวลาเราเอ่อมือชี้ปากย้ำมันจะมันจะมันจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เพราะฉะนั้น KY Keyword ของผมคือตรวจจับเข็ม อ่ะผมก็มาลงตรงนี้นะ ตัวใหญ่ๆหน่อยนะ ตัว จับ ขอไฮไลท์ตัวใหญ่ๆนิดนึงนะจะได้เห็นชัดเจน อ่ะนี่คือ KY Keyword นะครับ แล้วก็ตรงนี้ท่านก็ไปลงชื่อมาสำหรับคนที่ที่มาร่วมวงกลมประเมินความเสี่ยงมือที่ปักแคมป์กับเราก็คือทีมงานของเรานั่นแหละ ลงชื่อมาให้ครบแล้วก็ลงนามให้เรียบร้อยนะครับ ส่งให้ทางผู้ควบคุมงาน นะตรวจสอบแล้วก็เซ็นอนุมัติการประเมินความเสี่ยงด้วย Daily KY ต่อไปนะครับ ไอ้นี้ส่วนตรงนี้นะครับ แหล่งอันตรายนะถ้ามีนะ ถ้ามีท่านก็ใส่ไปด้วยนะครับ สมมติว่าด้านบนของท่านเป็นอะไร ด้านบนของท่านเป็นเป็น steam blow นะผมสมมติเอานะ steam blow B B L O W steam blow หรือ หรือ drain steam ก็ได้ steam blow มันดีกว่าเนาะถ้า drain steam อยู่อยู่ข้างล่างเป็น steam blow อันตรายที่อาจเกิดขึ้นก็คือ blow steam blow steam โดนผู้ปฏิบัติงาน ปฏิบัติงาน อันนี้คือความเสี่ยงในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะ แต่ถ้ามีท่านก็ต้องใส่ไปด้วย เดี๋ยวเขาจะว่าว่าประเมินไม่ครอบคลุม ไม่ครอบคลุม มาตรการป้องกันคือยังไง ก็คือ แจ้ง process ปิด ปิด ปิดอะไรเดียวปิดเครื่อง ถ้าเป็นไปได้นะ ถ้าเป็นไปไม่ได้ก็หาวิธีอื่น หรือ ทำหลังคา ชั่วคราว ป้องกันไอ steam ก็ได้นะครับ หรือถ้ามีวิธีการอย่างอื่นก็แล้วแต่ท่านเลย อุปกรณ์ป้องกันมีอะไรนะ พวก พี พี อี พวกอะไรก็ใส่ไปได้นะครับ ถ้าไม่มีก็ก็ไม่ต้องใส่ เอาเอาที่ตามความเป็นจริงหน้างานนะครับ ด้านล่างมีอะไรไหมด้านล่างสมมติว่ามีมีท่อ steam drain เนาะ ท่อ steam drain ที่ลงรางระบายน้ำอ่ะนะ มันอาจจะทำให้คนงานของเราได้รับอันตรายได้เดินผ่านไปผ่านมา อันตรายที่เกิดขึ้นก็ ถูกความร้อน ได้รับบาดเจ็บ หรือโฟล์คลิฟต์ที่วิ่งผ่านไปผ่านมา หรือรถที่สัญจรไปมาก็แล้วแต่นะครับ อันนี้สมมติ มาตรการป้องกันอันตรายกั้นพื้นที่ เราอาจจะกั้นพื้นที่ตรงนั้นไว้เนาะ ติดป้ายเตือน ป้ายเตือน สื่อสาร กับคนของเรานะ หรือถ้าเป็นไปได้ถ้าถ้าปิด กระบวนการผลิตตรงนั้นได้ก็ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ อุปกรณ์ป้องกันว่ามีอะไรมีขาวแดง ป้ายเตือน ก็ได้นะครับ รอบข้าง รอบข้างมีอะไรไหมถ้ามีก็ใส่ไปนะครับมี มีคนสัญจรไปมาหรือเปล่านะมีพวกลิฟต์เอ็กลิฟต์ ผ่านไปผ่านมาก็ว่าไปนะแล้วแต่ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ เวลาไม่มีต้องอธิบายได้นะครับเวลามีคำถามว่าเอ้ยไม่มีจริงเหรออันนี้เห็นตรงนู้นตรงนี้มันน่าจะเสี่ยงนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้ามีท่านก็ต้องใส่นะ ถ้ามันไม่มีท่านก็ถ้าท่านมั่นใจว่าไม่มีก็คือไม่มีนะครับก็เราก็บอกผู้ตรวจสอบได้เวลาเขามาตรวจสอบมา audit เนี่ยมันไม่มีครับเนี่ยมันเป็นพื้นที่โล่งไม่มีอะไรเลยเอกเทศเลยไม่มีใครมาเกี่ยวข้องมา obstruct อะไรด้วย นะครับ นะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นเป็นคร่าวๆนะไม่ได้ลง detail เยอะถ้าลง detail เยอะก็จะไปพูดถึงว่าเอ๊ะทำไมต้องทำ KY ทำเพื่ออะไรมีใครร่วมทำบ้างอะไรประมาณนี้อันนี้สอนวิธีการเขียนที่ที่ถูกต้องแล้วก็ใช้ได้นะครับแล้วก็ใช้ได้นะอ่ะผมทบทวนให้อีกรอบหนึ่งนะรอบหนึ่งนะครับยกที่หนึ่งค้นหาอันตรายพร้อมสาเหตุนะ คำแนะนำคือหามาให้ได้มากที่สุดนะครับแบบฟอร์มมีหกข้อหามาให้เต็มเลยหกข้อนะครับยกที่สองเลือกอันตรายที่สำคัญที่สุดเลือกจากยกไหนเลือกจากยกที่หนึ่งนั่นแหละ อันตรายที่สำคัญที่สุดอันไหนที่เราคิดว่าสำคัญนะอันนี้ตัวอย่างคือผมยกข้อหนึ่งมาบาดเจ็บเพราะตกจากบันไดตัว A นะครับยกที่สามนะครับกำหนดมาตรการแก้ไขป้องกัน มาตรการแก้ไขป้องกันข้อไหนมาตรการป้องแก้ไขป้องกันยกที่สองที่เราเลือกอันตรายที่สำคัญที่สุดมาจากยกที่หนึ่งนั่นก็คือการตกจากบันไดตัว A นะครับ key point อยู่ตรงนี้นะยกที่สามจะป้องกันแค่ข้อหนึ่งก็คือการตกจากบันไดตัว A นะครับจะไม่ได้ไปป้องกันข้อสองข้อสี่ข้อหกอะไรพวกนี้จะไม่ได้ไปป้องกันเนาะเพราะว่าเราป้องกันอันตรายที่สำคัญที่สุดเท่านั้นนั่นก็คือข้อหนึ่ง บาดเจ็บจากตกบันไดตัว A ที่เราเลือกมานะครับผมก็มีมาตรการป้องกันอยู่หกข้อ ยกที่สี่นะครับเลือกมาตรการป้องกันที่ดีที่สุด คำแนะนำของผมคือเลือกมาสามข้อมันจะได้สละสลวยในการชี้ย้ำนะผมก็เลือกมาสามข้อก็คือผมเลือกข้อหนึ่ง เลือกข้อสามเลือกข้อสี่ นะครับที่ผม highlight keyword ไว้ก็คือตรวจจับเข็ม ตัวนี้นะครับซึ่งตรวจจับเข็มตัวนี้ก็จะมาเป็น KY keyword ตรงนี้นะครับตรวจจับเข็ม โอเคนะทำไมต้องทำเป็น KY keyword นะอันนี้อธิบายเพิ่มเติมนิดนึงว่าคำว่า KY keyword เนี่ยคนที่ทำงานนั้น job นั้น คนที่ประเมินความเสี่ยงร่วมมือชี้ปากย้ำในครั้งนั้นจะจะรู้ KY keyword ส่วนคนที่ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับงานนั้น จะรู้หรือไม่รู้นั่นนั่นไม่ได้ซีเรียสไม่เกี่ยวกับเขาอยู่แล้วนะครับงั้นคนที่ทำกิจกรรมงานนั้นๆนะความเสี่ยงนั้นๆต้องจำ KY keyword ของตัวเองให้ได้ อาจจะมีการทวนสอบนะครับ วันนี้ทำ KY หรือยัง KY กันเรื่องอะไรนะขอดูใบ KY หน่อย ขอถามหน่อยว่าไอ้ตรวจจับเข็มเนี่ยตรวจอะไรจับอะไรเข็มอะไร อย่างเงี้ยผู้ปฏิบัติงานของท่านต้องตอบได้นะครับ ถ้าผู้ปฏิบัติงานของท่านตอบไม่ได้นั่นหมายความว่า ผู้ปฏิบัติงานของท่านไม่เข้าใจ ไม่ได้ร่วมทำกิจกรรม KY หรือเข้าไปร่วมทำแต่ไม่ได้สนใจที่จะประเมินความเสี่ยงนะมันก็จะมีผลพวงไปอีกนะครับ ถ้าท่านถ้าถ้าถ้าคนทำงานเขาไม่ไม่ได้รู้เรื่องนะนะครับ และเขาก็ควรจะรู้ด้วยเพราะว่าเขาจะเป็นผู้ที่มีรายชื่อที่อยู่ในนี้ รวมทั้งลงนามรับทราบด้วยนะครับนั้นอันนี้คืออันนี้คือวิธีการทำ Daily KY แนบ Work permit แนบ Daily Work permit นะครับ ก็ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมก็ติดต่อผมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ